สวัสดีครับ นี่นะต้องอยู่ฝั่งนี้ทุกคนนะต้องอยู่ฝั่งนู้นเพราะว่าแสงมาจากฝั่งนู้นใช่ปะใช่ปะ
มืดไหมฝั่งไหนฝั่งไหนสว่างกว่า
หรือเราขึ้นไปถ่ายข้างบนเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
สวัสดีครับ
กินอะไรยังครับ
ยังเลยครับ
หิวไหม
นี่ไงกำลังจะขากำลังจะให้เขาหาของกิน ยังไม่ได้กินเลยกินแบบจุบจิบมาครับ
อ๋อน่าสงสาร
สวัสดีครับพี่ออม ระวังไม่เอาอย่านั่งเลยมันสกปรกเดี๋ยวฝนตกด้วย มีใครได้แฟนมีบ้าง
ได้ครับ
ได้ตั้งเยอะ มีใครไม่ได้บ้าง
มีมันก็ต้องมีแหละ
มีบ้าง ขอบคุณที่มานะครับ ไปก่อนใส่แว่นก็สว่าง
รถติดไหม
ไม่ค่อยติดครับแถวบ้าน เราดูไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งอะ
ได้ครับ
ฮะ อ๋อมันมีหัวใจเหมือนเดิมใช่ไหมแล้วที่เราเราได้เท่าไหร่อ่ะล้านหนึ่งวะ เท่าไหร่เลยอ่ะ สองล้านวะ พี่ฝนบอก ไม่ได้พี่ฝนเราล้านหนึ่งไปแล้ว ล้านห้า สองล้านได้เพราะครั้งที่แล้วเราไม่ได้บอกตอนแรกหรือว่าสองล้านได้ อันนี้อะไรอะครับ
อืมครับ
น่ารักจัง จริงเหรอเราต้องเอาไปตัดเหรอ ตัดแล้วก็แบบอย่างนี้เหรอ
<laughs>
ผมมียุ่งมากเลยอ่ะ
ไม่ยุ่ง หล่อแบบเซอร์ๆนะ น่ารัก
เอาไปตัดก่อนไหมฮะ ไปตัดเลยครับ ขอบคุณที่มานะครับ เจอกันวันนี้แล้วก็เจอกันวันยี่สิบ เจ็ด
เสาร์หน้าเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวมี ไป ไปงานที่สิงคโปร์ครับสิ้นเดือน เจอกันชุดหล่อมาก
อ๋อ
ได้แล้วได้มาแล้วเหรอ เอาดูนะ อ่าแล้วแล้วก็คือใส่ไงอุ้ย L อันนี้อันนี้ไซส์อะไรครับ ขอดูนะ
ไหน โอ้ย
ใช่ปะ เฮ้ย เอ็กซ์ แอล อ่ะน่าจะน่ารักว่ะ ใช่ปะ ขอบคุณนะครับ เราซื้ออันนี้ไซส์ L
ไป L
แต่ L ก็โอเคแล้วนะ L ก็แบบ หลวมนิดๆอ่ะ เดี๋ยวเราบอกว่าสิ้นเดือนเรามีบินไปสิงคโปร์ เดี๋ยวสิ้นเดือนอีบินไปสิงคโปร์เดี๋ยวบอกวันนะ ไปงานอเมซอนที่นู่นนะครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วงาน hour อ่ะ
เอาเวอร์เอาเวอร์จริงๆอ่ะมันเสร็จแล้วนะมันก็เหลือแบบเหลือแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะ ได้ค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจยังไม่รู้ flight เลยครับว่ามัน ว่ามันเช้าหรือว่ามันมันน่าจะเช้าไปเลยไม่ก็ก็ดึกไปเลยอะครับใช่
ได้หมดคะ เช้าไปเลยได้
แต่อินน่ะเลือกไม่ได้เพราะว่าเขาเขาเลือกมาให้ครับ บินไปเดินพรมแดง งานอเมซอนใช่ แวะไปถ้าว่างก็แวะไปส่งให้
โอ้โหขอตั้งหน่อย
ไม่ได้ไปส่งสิงคโปร์ส่งแค่สนามบินก็พอ จะไปส่งสิงคโปร์เลยเหรอ
อ๋อ นึกว่าชวนไปสิงคโปร์ไง
ไม่ได้ ร้อน
น้องอินครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะให้ลูกอมโอเค ขอเซรีนะ
ได้ครับ
อย่าเลย แต่แล้วจะใส่แว่นเนี่ยนะรู้สึกว่าโห
โอ้
โซมมากเลยอ่ะ แต่ว่าจะมองไม่เห็นหน้าเลย แว่นใหม่
โอ้เท่
น่ารัก แล้วจะใส่แฟนมีต
ใส่แว่นแล้วก็มืดเลยเนาะ
โอ้มืดจัง อ๋อ เออ
ทีมเล่าเรื่องร้องข้ามกำแพงหน่อย
ยังไงนะฮะ
แอบไปยังไง
เราข้ามกำแพง
ร้องข้ามกำแพง
เอ
แอบไปยังไงเหรอจริงๆอ่ะเขาว่ามาเขาติดต่ออินมาก่อนก่อนวันถ่ายแค่
อ
อาทิตย์เดียวเองมั้งแบบแป๊บเดียวอ่ะแบบคนสุดท้ายอ่ะ แล้วโทรมาตอนเที่ยงคืนโทรมาสามสิบหกสายอ่ะ
โอ้โห
เออแต่เขาไม่โทรหาอินนะเขาโทรหาอ่า พี อาร์ แล้วเขาก็บอกว่า พูดไม่ได้แต่ต้องมาให้ได้ เขาบอกว่าเขาพูดไม่ได้ว่าทำไมแต่ว่าเขาบอกว่ามาเถอะคุ้มแล้วก็เลยบอกโอ้โหถ้าโทรมาเวลานี้โทรมาขนาดนี้ก็ต้องไปอ่ะเออก็ต้องไปอ่ะ
แล้วใครเลือกเพลงอ่ะ
อ่ะเขาให้เขาให้เลือกเองอะครับก็จริงๆคุยกับอาไอ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้อ่ะ
ก็คืออาไอเลือกมาสามเพลงและอินก็เลือกไปสามเพลงแล้วก็เขาก็ไปเช็คกันแล้วก็แบบมันมีเพลงที่ตรงกันพอดีก็เลยแบบเอาอย่างนี้แล้วก็
อ๋อ
อาไอเขาเลือกคีย์มาก่อนเขาก็อยากร้องเพลงเขาอยากร้องคีย์สูงนี่เราโอเคงั้นเดี๋ยว
เว้ยจะสูงมากเลยอ่ะ
ร้องสูงแล้วเดี๋ยวร้องออกเทปต่ำให้มันจะได้มันจะได้แบบไปด้วยกันได้แบบ
แต่น้องอินร้องเก่งมากเพราะมากเลยอ่ะ
ใช่เขารู้สึกมากใช่
โอ้
ก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าแบบมันเพิ่งรู้ก่อนวันแค่แค่อาทิตย์เดียวเองครับก็เลยแบบ ก็คือไปเรียนร้องเพลงเรียนร้องเพลงเรียนร้องเพลง วันก่อนหน้าก็ไปเรียนร้องเพลงแล้วก็วันต่อไปก็ไปอัดเลย
เก่ง
แบบเพราะว่าบางคนมันจะมีแบบเขาจะรู้นานนานนานกว่านี้อินรู้ช้า
อืมเฮ้ยแค่นี้ก็เก่งมากเลยอ่ะ สุดยอด
แต่น่ารักดีนะแบบว่านะ
เสียง
เซอร์ไพรส์ป่ะ
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์แบบ
อินรู้เลยว่าจะต้องเซอร์ไพรส์
เปิดทีวีไม่ทัน
แต่แบบตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าแบบต้องไปให้ได้แบบว่า บอกไม่ได้แล้วก็ต้องแบบ คือเราก็เดาไว้แล้วว่าต้องมีขาพี่แจ็คแน่นอนอ่ะเพราะว่าแบบบอกไม่ได้แต่ว่าโทรมาเนี่ยเออก็เลยบอกอยากเจออยากเจอ
อืม
แต่ feedback ดีมากนะพี่มีคนตามหาพี่อินทั้งนั้นเลยแบบ
นะ
ครับ
สาลินหล่อมาก
ไม่เขาบอกว่าเขาบอกว่าหัวขาวคือใคร
<laughs> ได้เอา
ในทวิตเตอร์บอกหัวขาวคือใคร
เขาบอกคนหัวทอง
สิ่งนี้คือปังมากแบบทุกคนตามหาทั้งนั้น วิ่งเหนื่อยไหมคะ
ครับ
วิ่งเหนื่อยไหม
โอ้ ไม่คือ กล้องอ่ะเขาจับพี่แจ็คใช่ป่ะแต่อินไม่รู้ว่ากล้องมันกว้างมันแบบมันกว้างอ่ะอินก็คิดว่าเขาหันคือเข้าใจป่ะเขาหันมากูก็ติ่งไงคือก็แบบก็วิ่งได้ไงแบบ แล้วตอนวิ่งอายมากนะเพราะว่าวิ่งจากฮอหนึ่งอินอยู่ฮอหนึ่ง พอเขาแยกนักแสดงเขาไม่ให้เจอกันใช่ป่ะอินที่วิ่งอยู่ฮอหนึ่งแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้านแล้วด้วยแล้วพี่แจ็คอยู่ฮอสาม แล้วจริงๆอ่ะหลังกล้องอ่ะที่กล้องไม่เห็นนะคือคนเป็นร้อยนะเว้ยแล้วอินก็แบบ วิ่งวิ่งวิ่งวะกูก็เป็นดารา แต่แต่แม่งก็แจ็คสันอะไรวะวิ่งก็เลยวิ่งวิ่ง
แล้วสีเสื้อก็ชมพูอ่ะ
แต่ต้องบอกว่าขอบคุณสีเสื้อในวันนั้นที่ทำให้พี่แจ็คมองเห็นไม่งั้นอ่ะอีว่าไม่ทันแน่นอนถ้าเป็นสีขาวใช่ไหม
วิ่งเก่งมาก <laughs> ไปแข่งทีมชาติได้เลย
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีมา มีอะไรอีกเดี๋ยวมีมีมาเซอร์ไพรส์เรื่อยๆครับ
spoil spoil งานอัปเดตหน่อยได้ไหม
เอออันนั้นเขาเอามาจากไหนกันอ่ะ เหมือนเขาแบบมีคนลง story ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ยังยังไม่ได้มีงานซีรีส์กับละครก็เลยพยายามออกออกรายการเยอะๆปกติไม่ค่อยออกรายการใช่ครับตอนนี้ออก
แต่ยัง ยังไม่ได้เลือกว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหม
ออกค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันออกได้หลายๆที่ด้วยครับ ใช่จะได้จะได้เจอกันบ่อยๆเออจะเจอกันบ่อยๆเยอะเลยเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ถ่ายรายการเยอะมากเลยครับ
อืมรอเลยค่ะ
แล้วก็รอดูที่สิงคโปร์ เดี๋ยวจะทำลุคดีๆเลย อินเปลี่ยนสีผมก่อนวัน fansign
อืม
ใช่
มี spoil fansign บ้างไหมคะพี่อิน
ก็เนี่ยเดี๋ยว fansign ก็จริงๆในงานก็จะมีวิดีโออีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเต็มอะครับที่ จะคล้ายๆ teaser แต่ teaser มันเป็นตัวโดนตัดออกแต่ในในงานอ่ะจะเป็นตัวเต็มที่เรา run แล้วก็อินเปลี่ยนสีผมใหม่ ใช่ แล้วก็พิธีกรของเราฮะพิธีกรของเรา เป็นตัวฮา แค่บอกว่าตัวฮาก็รู้เลยปะ
ไม่
<laughs> หลอกมันมา
ชุดสีอะไรประมาณ
<laughs> อะไรครับ
ชุดสีอะไร
ชุด
ไหนโทนไหน
ชุดตอนทรายยังไม่รู้แต่ว่าชุดไปงานเออชุดงานนะ อันนั้นใส่ Dior เออก็จริงจังนะ แต่ว่าเปลี่ยนโรงแรมมาดีจริงๆของเก่าก็ดีแต่ของใหม่ก็ดีกว่าเดิมเพราะว่ามันอยู่ตรง บี ที เอส ทองหล่อเลยครับมันจะได้แบบใกล้หน่อยคือมันก็แพงขึ้นแต่ก็ทุกคนก็คือเดินทางง่ายอะแล้วก็
ใช่ เออมัน
โรงแรมนี้ข้อดีคือแสงธรรมชาติเยอะเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยมันสวยกว่าว่า ใช่ แบบพยายามคิดว่าแบบถ้าจะถ่ายรูปก็อยากได้แบบแสงธรรมชาติเลย ได้ได้ไปใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่พูดพูดไปก็คืออ๋อไม่ได้ว่า
ได้ได้
ร้อนอ่ะ เออ แวะไปนะครับ Hour เสร็จแล้ว Holiday Pastry ก็ มีใครไปวันนี้ยัง จริงๆร้านเสร็จแล้วนะ
เอา
ร้านเสร็จแล้ว
อยากเข้าไปนั่งในร้านแล้วว่า
แต่ว่าเปิดเปิดอืม คงต้อง soft ก่อนแล้วค่อย grand แบบกลางเดือนหน้าครับ แต่ว่าร้านอะเสร็จแล้วแต่ยังกำลังจะเปิดร้าน
ก็คือเข้าไปซื้อหน้าร้านได้แล้ว
เอ่ออาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าจะทยอยของออกมาขายหน้าร้านแล้วครับ แต่ว่าที่เปิดให้กินอ่ะ อินอิน test กันเองก่อน ลงไลฟ์ใช่ไหมไปไลฟ์ก่อนนะ
<laughs> ได้
กดดาวด้วยนะ วันนี้เอา
ได้ได้
เอาสองล้าน
โอ้ย
คือกดไปก็ไม่ได้อะไรนะแต่ว่าอยากได้นะ
ได้ได้
ขอบคุณ
หนูอยากได้มามิก็ให้
ขอบคุณนะครับได้ เฮ้ยมันมีชื่อด้วยเหรอ มีชื่ออ่ะ
ชื่อแบรนด์นี่
อ๋อมันเป็นไอมันเป็นตัวเอง ขอบคุณนะครับ เฮ้ยชอบหมวกทรงเนี้ย
ใส่เลยใส่เลย
มันยังมีแท็กอยู่อ่ะ
อืม
ได้ปะ ซึ่งร้อนมากอยู่แล้วนะ ขอบคุณนะครับไปเจอกันในไลฟ์นะครับ
เจอกันครับ
ขอบคุณที่แวะมานะครับ ขา ขอบคุณครับ
น้องน้องเกิดที่ยี่สิบหกตุลา
Happy birthday ครับสิงหากันยาตุลาอ๋อเหรอน้องน้องมีวันเกิดด้วยเหรอ
ใช่ค่ะน้องชื่อโยเกิร์ต
น้องโยเกิร์ตเหรอแล้ววันเกิดน้องน้องทำไงอ่ะ น้องนุ่มจังวันที่สิบหกตุลาขอบคุณนะครับ
อินครับวันนี้วันเกิดพี่เนท Happy Birthday พี่เนทหน่อย
Happy birthday ล่วงหน้าครับเออวันนี้ดิ
วันนี้วันนี้
Happy birthday ครับมีความสุขมากๆครับ ไปแล้วนะขอบคุณนะครับ
เจอกันในไลฟ์ครับ
ขอบคุณค่ะอะไรอะมันคือ ตัวฟูเหรอขนมปัง
ไม่ใช่เพนกวินหรอก
ขอบคุณนะครับ อะไรนะครับ
ไม่ใช่เพนกวินหรอก
เออใครวันเกิดวันนี้พี่แตงเหรอ เฮ้ยต้องมาเองต้องมาเอง ไม่ใช่เป็นพี่ เราเพิ่งบอกพี่ฝนว่าเราหาอะไรที่ที่กันตกหมดแล้ว ไม่ได้เจอเลยอ่ะเป็นไงบ้างครับที่นู่น เราที่เรามาที่หน้าเหรอ ก็ไม่เป็นไรก็แค่ข้าวฝั่งมา ขอบคุณนะครับ ไปไลฟ์ก่อนนะขอบคุณนะ น่ารักเป็นห้าว
อะไรนะ Nice to meet you.
I see you again สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับกลับบ้านดีๆนะครับรถรถติดนะครับ ได้ครับ โอเคครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับบ๊ายบาย พี่ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะพูดอะไรไม่ได้เลย พูดอะไรไม่ได้เลยคุณผลครับจัดการเลยหาเรื่องไม่ได้ครับ บ๊ายบายกลับบ้านได้แล้วหาอะไรกินกินข้าวยังเนี่ย
กลับบ้านดีๆนะลูก ยังเลย
ยังเลยกินข้าวด้วยนะครับ
นอน หนูกินอะไรยังครับ
อิงกินผลไม้ไปแล้วเมื่อกี้มีคนให้มา
ไม่ไม่อิ่มหรอก
Hello
Taiwan Taiwan fans club only for you. Would you please say hello to Taiwan fans?
Hello to all Taiwan fans, Taiwanese fans, right? Hope to see you guys.
Thank you.
บ๊ายบายครับอุ้ยระวังครับ
บ๊ายบาย เจอกันยี่สิบเจ็ดนะลูก
ครับผมยี่สิบเจ็ดนะครับ เพราะที่ออมาสิบเนาะ
เก่งมาก
ทันใช่ปะ
ทันต้องเก่งมากทันจ้า
โอเค ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับหาอะไรอร่อยนะ
บ๊ายบายค่ะ เจอกันนะ
บ๊ายบายเจอกันไป แล้วเราจอดไหนกันสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ก็จอดไม่ได้
ทางไหนนะคะ